อ๋อแล้วพี่น้องรุ่นได้อีกแล้วคนน่ะฮึบ ตัวใหญ่วะตัวใหญ่วะ เปิดกล้องแล้วเด้อเปิดกล้องแล้ว เออเออมีตัวใหญ่เลยตัวน้อยมาคนน่ะ เฮ้ยคนน่ะ ปาดปาดปาดสวัสดีครับวันนี้ก็พบครับพี่เดงว่างามกันแล้วครับช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะหากินปลาสางครับ ปลาสางปลาสา สร้างแซงโบราณนะเบิ้ง เป็นไงเป็นอะไรปลาหลายเอามาเนี่ย หลายปลาเต็มสางครับพี่น้องเบิ้งไม่ก็หลาย ขันบ่โพไว้ทั้งสี่คนก็ลักกินหมดพี่น้อง คน น้ำหลายหลาย ทั้งพี่น้องสภาพสภาพน้อง กำลังพักกันขนไม้ออกครับเบิ้ง ผู้บ่าวชิ้นก็กำลังออก เล่งมือเล่งมืออันนั้นผู้จัดการไง คันหลังเท่บักคักนี่วะนะคน มาดบักคัก คนโอ้ยก็ให้ออกกล้องทุกคนนั่นล่ะมันจะว่าว่าเหตุงานเหตุการณ์ มันไม่หลายครับเดี๋ยวขอตัวไปดึงไม้ซะก่อน ติดตามตอนต่อไปว่าสิได้หน่อยได้หลายหมดเนี่ยปลากะ ก็หลายอยู่เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวคนไม้ออกมาก่อน อ๋อหันกล้องมานี่จับดีๆ
ไว้มาไว้เสียงแต่เป็นแต่
ขนแล้วขนแล้ว
นั่นน่ะอ่า
เอาไล่นอนไล่นอนโอ้ช่วงนี้พอเห็นกันจะไม่เห็นเนี่ยเอาว่า เอาพี่น้องเอาไม้ขึ้นไป โอ้สาวไม้ออกกัน อันนี้ขอบสาโบราณ ของโบราณนี่ดีลงแงงในน้ำเพี้ย เพี้ย เออเฮ้ยปลากัดปลากัด โอ้ยปลากัดมายงสินะเอาละครับพี่น้องช่วงนี้ก็ติดเครื่องแล้วบึ้มบึ้มแล้วครับ นั่งจอบเบิ้งปลาแล้วมาเนี่ยคนน่ะ เป็นอะไรจากโลกมาเนี่ยฮะ อยากลาพนะโอ้เป็นยังไงติดเครื่องแล้วบึ้มบึ้มแล้ว ตึบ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  นั่นน่ะโอ้ย แต่มาลุ้นน้ำกันครับเบิ้งไฟจวดจวดเบิ้ง มาลุ้นเบิ้งสร้างน้อยสร้างน้อย สร้างแซงบ้านนอกคอกนาเขา สร้างโบราณ แต่มาลุ้นมาเชียร์น้ำกันว่าจะได้ปลาหน่อยปลาหลาย ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็กำลังเอานะไม้ออกจากขอบสาพี่น้องไม้ไผ่ไม้เล็กน้อยๆก็จะได้แทงปลาไหลสะดวกสะดวกอันนี้เสี้ยนปลาไหลมันกำลังขนออกเฮ้ยโอ้นปลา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 ข้อใหญ่ เห็นแล้วครับกำลัง สร้างน้อยๆนี่ก็น้ำไหลครับพี่น้องก็เดี๋ยวประมาณชั่วโมงกว่าๆมันไหลเสียแล้ว ไม้ก็หลายผู้เฒ่าโบราณเนาะขนไม้ลงใส่หลายหลาย เอาละครับพี่น้องเสร็จสิ้นเรียบร้อย เกลักกลักกลัก
น้ำบ่บ่
เอาถังมาถังมา ถังไงถังเนี่ยถังขาวมา เจอน้ำเด้อเด็กๆเอ้ย
น้ำครับ
เอาละพี่น้องวันนี้สูบบ่เกินแล้ว เอาโลดบ่เอาดอกปลาซิวเสื้อน่ะเอาแต่ปลาใหญ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ
ต่อต่อกันต่อกันเอาไว้เตี้ยวมันยังบ่นั่น
เออ งานแข่งขัน ครับ จ้าง เอาไปรุ่นเอาพี่น้อง เอาเอา โอ้โหโอ้ตัวใหญ่เนี่ย ปาดปาดปาดเอาเอาแมวน่ะ ตัวใหญ่ขักใหญ่ ปาด
มันได้สองตัวมาตัวนึง
แกงกับปุ่นได้เลยตัวนี้เออบังพี่น้องมันน่ะ ปลามันอยู่น้อยขึ้นมาแล้วปุ่นน่ะเออ
ตัวเดียวพอแล้วล่ะ
พอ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 เดี๋ยวโอ้ยอีกตัวนึง อีกแม่อีกตัวนึงครับพี่น้องเออเอาคนละ สามโลสามโลแม่ใหญ่กันแต่ แม่มันยังหน่อยเศร้าเลยวะโอ้นี่ก็ใส่ได้อยู่ คนน่ะ
โอ้โหต้มตัวใหญ่ตัวนั้นมา
เออเห็นอยู่มีสองสามตัวด้วยตัวรุ่นเนี่ย
มันหมุนหัวได้หมด
มันหมุนตัวมันละมันไข่อยู่หันละ
ตัวใดเข้ามา
อืมพี่น้อง
มันก็ได้ใจจะต้มนะ
เออ
นี่ผมเนาะ
ไม่เก็บ
ได้ป่ะไงวะไงวะไงวะโอ้ คนน่ะ
เดี๋ยว ปลาหุ้มอยู่
มันจะได้ใจจะต้มมาตัวได้ต้มมา
พี่น้องเกียร์ออกก่อนนี่ได้แล้วสองสามตัวแล้วมารุ่นต่อไป
เปียงเปียงน้ำมั้ครับเปียงน้ำมั้
เฮ้ยโจแก่นี่นะเนี่ยแก่เสียงนี่นะ
เปียงเลยเดี๋ยวเป็นนี่
เป็นครับโอ้มาอีกรุ่นต่อไปครับพี่น้อง สุดยอดโอ้ได้แล้วสองโลแล้ว ตะปากคอ
กินนะน้ำรถเปียบ่บังหันนะ
ไงวะไงวะน่ะโอ้ตัวนี้ไงครับบังคนเหรอเฮ้ยคนเหรอคนเหรอ โอ้ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่กันคนเหรอ เมืองเมืองนี่ได้บวกเออหมดนะ
ก็ไปได้ไกลแล้ว
เอานี่ใช้ถังนี่ใช้ถังนี่เออเอายกไว้อีก ฮึบ เอาอีกครับรุ่นต่อไปพี่น้องเอาครับแผนกหาปลาหาแผนกเกี้ยกับเกี้ย ให้ไว้รุ่นพันเกี้ย บางใหญ่เต้นพอแต่ว่าน้อย บางใหญ่ การเก็บปลาเมื่อเราแทงปลาไหล
ปลาดุกไปฮะ
เพราะนั่นปลาดุกก่อนแล่น ไปค่อยไปค่อยปลาดุกอ่ะ ระวังระวังปลาดุกปลาดุก
คือว่าลำทางไป ฮะ ไปไป
เออเดี๋ยว
แทงตำรวจแทงมาแล้วมา
เฮ้ยโจไปดังไฟไป ไปสิดังไฟ ดังไฟเนี่ย
ลำ
ดังไฟจี้ปลาเนี่ยดอก อืม การหาปูหาปลาโอ้หาปลาเขาก็ต้องดังไฟก่อน โอ้นะครับพี่น้องแล่นจุ๊บจ้าจุ๊บจ้าจุ๊บมันนะ ได้แล้ววันนี้น้อยได้อีกแล้ว โอ้ยตัวใหญ่พี่น้องปลาของ
ขึ้นเอากลางๆออกขึ้น เออมันขอบมันจะ
ใหญ่วะโอ้หลายหลาย พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องกับพอได้หลายดอกกับตัวใหญ่ตัวน้อย อันนี้เป็นสร้างโบราณ
ไม่จังไรลงไปจับเอาจับเอารถ
เฮ้ยยังล่ะ งูดิ งูปลา
มันหาอะไรก็ได้
งูปลายังล่ะติ ติว่างูปลา
ไปไฟอยู่ใส่อยู่
ไปลำลำมันก็ไป
วันนี้มากับเซียนปลาไหลครับ ปลาน้อยนี่เซียนปลาไหล เบอร์ห้านี่เซียนขนาดขนาดเลย พี่น้องฟังทันหมดเราเบา เราเบาไว้ไว้ไปน้อยนี่ โอ้น่ะ เอามาฟังมาทันเลยเด้อต้องมีล่ามแปลเด้อพี่น้อง เอาแทงเลยเด้อ โอ้น่ะเหล็กแทงปลาไหลมัน เอานะครับ เก็บปลาเรียบร้อยแล้วเขาก็สิแทงปลาไหลครับอันนี้ปลาไหลปลาเงาของเขา เออพี่น้องพญานายกับพญาน้อยกำลังขมีขมันในการแทงปลาไหล นี่แหละครับวิถีบ้านเขา ถ้าถืออีกเอื้อนเนื้อพญาน้อย เดี๋ยวจะไปอันพญาน้อยนี่ดอกพญาน้อยนั่น ที่นี่มีสองน้อย น้อยอัน น้อยทางเทิงโอ้นั่นอันนั้นก็น้อยกัน น้อยพญาน้อยหนู พญาหนูน้อย ถือว่าพญานายคือคือเอาละครับพญานายกับพี่รุ่นด้วยกันเอาละครับพี่น้อง ได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้ว โมเมนต์ถือปูติล่ะพญาย
จักว่า
หูจักบ่หูจักบ่อันนี้เสี้ยนหัดไหมครับ อันนี้เสี้ยนหัดไหม อันนี้หัดแท่งไหมอันนั้นเป็นพญาน้อยนั่นก็ เสี้ยนจะโดนแล้วล่ะ หมดไปหลายสิบโลแล้ว
กลางได้ยัง
เอาครับมีรุ่นต่อไปอึ๊บอึ๊บ
ปลาไหลบ้านหอด
เอาแหลมน้อยมากันนะแหลมน้อยน้อยใส่แหลมน้อย
แหลมน้อยแหลมน้อยน้ำพญนั่นเนี่ยน้ำพญ
เออเออเอ๊
พอได้ยินเนี่ย
เออ
ลุงน้อย ลุงน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่สิ
เอิ้นแห้งก็บ่ได้ยินนี่ครับนั่นเอาแหลมมันต้องมีแหลมน้อยได้พร้อมเนี่ยน่ะ มาครับรุ่นน้ำกันวันนี้สิสู่เสียนน้อยได้บ่เสียนนาย เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
จังหวะ
เออเอา สู่กันเบิ่งครับ เออ รุ่นกันยาวๆครับพี่น้องรุ่นกันกับไปเฮา รุ่นระทึกแล้ว พญานายนี่ก็
อันนี้มันถือหางมันได้เลยมันเอาได้บ่เออ
ถึงหางมัน ได้คือเก่าละตัวใหญ่บ่ อันตัวใหญ่พญาน้อยมาแทงรัดอีก
ถือหางมันเอาได้บ่น้อย
ได้ยินนี่ เราก็เราก็บ่ค่อยได้ยินนี่พี่น้อง
น้อยน้อย มันถือหางมาเอาเลยมันถือเออมันถือหาง
เออเออ เสียนนายถอยแล้วพี่น้อง
เออนี่มันถือหาง
เสียนนายถอยเอาเสียนน้อยเข้ามาแทนเราเสียนนายมือสมัครเล่น
ปล่อยปะ
รับนายรับนายมา
ถอดดิถอดปะ
แหลมหน่อยอยู่ไส
มาต้องปัดเจ้า
อ่า
เออ
แหลมหน่อยมาแหลมหน่อยอยู่ไส
เหมือนครับพี่น้อง
ถ้ารับเอาไป
ไปโอ้
เอาเอา
อึบถอดแล้วอึบอึบเอาแล้วครับโอ้
นี่ของเส้นในด้วยเนี่ย
นี่ยังเสียนนี่เลยเอาเสียนนายอันนี้ ของพญาน้อยได้นะ
เส้นในแท้เถียงว่าเส้นในเส้นในเอาอะไรแต่ว่าแท้เถียง
แทงแล้วเอาได้เมีย แทงดึกก็สร้าง
เออ
พญาน้อยได้คือเขา
ฮะ
เสียนนายว่าของพญานายพะนะแต่ของเอาบ่ได้นะโอ้ย
เออยังว่าอะไรความละ โอ้ยไอ้แต่เจียนญี่ปุ่นมาให้
อันนี้ อันนี้เสียนมาจากญี่ปุ่นมันสิเอาเป็นเอียงก็ เอียงก่อนเอียงก่อนปลาดิบนะปลาไหล
ไงมันอยู่
เอียงก่อนเขาเอิ้นน่ะ
ช้างคนผมไงมั้ย
นี่กับผมไงกัน
ปลาไหลหลายหลาย แต่ว่าก็ต้องใส่ฝีมือในการเฮ็ดคือกัน อันบ่เซียนอีหลีก็บ่ได้ดอกอันพวกนี้ก็ยืนนี่เซียนอันนี้เซียนเบิงเซียนเบิงมันนั่นมันว่าเซียนแท้
หลุดแล้วตัวนี้
เนี่ย มีแต่หลุดเด้บ่ยังไง
แทงเอานี่แทงเอานี่
อ๋อแล้วพี่น้องรุ่นได้อีกแล้วพุ่นน่ะ
ตัวมันอะไร
คึบ ตัวใหญ่วะตัวใหญ่วะ เปิดกล้องแล้วเด้อเปิดกล้องแล้ว เออเออมีตัวใหญ่เลยไปน้อยมาพุ่นน่ะ เว้ยพุ่นน่ะ ปาดปาดปาด ไปน้อยมันก็หมันน่ะแต่ว่ามันเฮ้ยไม่น้องตัวใหญ่คักแน่เนี่ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ปลาปลาไหลใหญ่สี่ห้าตัวแล้วครับ เออ
เอา ไปรถเปลี่ยน
เอาอีกแล้วครับรุ่นทางอีกก่อน
ปลาดุก
ปลาดุกเตี้ย
แทงผิดปลาดุก
โอ้เสียนเสียนนายถึกปลาดุกเตี้ย โอ้ แทงถึกปลาดุกว่ามาปลาไหล ปลาดุกเอา
ค่อยๆแทงน้ำหมุนมาผมเป็นคน